สวัสดีครับ พบกับ Sport Listen อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโคโววีลีกเกาหลีใต้ครับ โอ้โห เรียกว่าเดือดจริงๆเลยทีเดียว แล้วเกมนี่บทกันสูสีมากๆนะครับ แต่ปรากฏว่าเป็นไทยพาร์ทที่สามารถจบในรอบแรกด้วยสถิติชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง โดยที่นัดนี้ก็เอาชนะฮุนไดไป สามต่อสอง ซึ่งในช่วงเซตสองเซตแรกนี่เป็นฮุนไดที่นำไปก่อนนะครับ แต่ว่า สาม เซตหลังนี่ไฮพาร์ทจัดการได้เลยหมดเลย แล้วเซตสุดท้ายนี่โอ้โหบี้กันจนช่วงท้าย ทางไฮพาร์ทเนี่ยเหมือนจะนำเหมือนจะได้ก่อนครับนำสิบสามต่อสิบสอง ในช่วงท้ายครับ แต่ว่าฮุนไดแซงกลับมาเป็น สิบสี่ต่อสิบสาม และก็มีโอกาสได้เซตทั้งคู่นะครับ ก่อนที่จะจบกันที่การ deuce และก็สกอร์สุดท้าย สิบเก้าต่อสิบเจ็ด ครับ โอ้โห เรียกว่าเดือดจริงๆ โมเมวันนี้ทำผลงานได้ดีทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ คือสามประสานของทางฮุนไดก็ยังโหดเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจริงๆ โดยรวมแล้วทั้งคู่เลยต้องยกเครดิตให้การรับเสิร์ฟแล้วก็การรับตบดีทั้งคู่ รวมไปถึงเกมรุกของสามประสานของทั้งคู่เนี่ยก็ดี แล้วทางทางฮุนไดเนี่ยก็มีแก้เกมดีนะครับ คิมฮีจินเล่นไม่ออกก็ใช้นายอนซู ซึ่งเป็นบีหลังเกมเดือดมากๆ ก่อนที่สุดท้ายจะเป็นไฮพาร์ทนะครับ สามารถเอาชนะไปได้ สามต่อสอง โมเมก็มีจังหวะตีสวยๆนะครับ คือในสองเซตแรกเนี่ยโมเมเล่นไม่ออกผมก็ดูผ่านๆเหมือนกันไม่รู้ว่าโมเมวนเจอใคร อาจจะวนเจอตัวบีหลังก็ได้ แต่ว่าในสามเซตหลังเนี่ยจะได้วนเจอตัวเซตตลอด แล้วก็เป็นทางคังสวีที่มีเปอร์เซ็นต์การตบลดลงเหมือนกัน เพราะว่าต้องหมุนไปเจอบีหลังฝั่งตรงข้ามคือคารี่นะครับ แต่โดยรวมแล้วทั้งคังโซวีแล้วก็ทางโมเมก็เอาตัวรอดกันได้ดี แล้วก็โมมาทำได้ดีเช่นกันนะครับ อย่างที่บอกว่าเปอร์เซ็นต์การตบของทั้งสามคนดีมากๆ แล้วก็โซวีและโมเมเนี่ยรับดีด้วย แต่ไม่ได้หมายความว่าทางนู้นไม่ดีนะครับฮิกแมนแล้วก็จองจียุนวันนี้ก็รับดีแล้วก็รุกดีด้วย เกมมันเลยออกมาได้สองหน้านะครับ จะใครแพ้หรือชนะก็ได้ อีกอย่างหนึ่งโมมาเนี่ยเคยอยู่ทีมฮุนไดดังนั้นฮุนไดรู้ดีแล้วนะครับว่า character สไตล์การตบหรืออะไรเป็นยังไงนะครับ ก็เกือบจะมีบางจุดบางครั้งเนี่ยก็คือเอาโมมาอยู่เหมือนกัน แล้วก็นี่ครับโมเมวันนี้ก็วาดลวดลายเต็มที่ครับ ยิงในเซตสี่เซตห้านี่แต้มของโมเมเยอะมากๆนะครับ รวมไปถึงเซตสามด้วย อย่างที่บอกคือสองเซตแรกเนี่ยแต้มอาจจะไม่เดินเท่าไหร่ ลูกนี้ก็เป็นตบฉีกสวยๆครับ อ่า เจอ อ่าก็มีช่วงหมุนเจอตัวสูงเหมือนกัน คิมฮีจินก็เอาไม่อยู่นะครับ ในตอนแรกนายซูก็เล่น บี หลังนะครับ แต่ว่าไปไปมาๆก็มาเล่น เอ็ม บี ตำแหน่งของเธอเนี่ยเป็น บี หลังอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเอาจริงเลยถ้าเอาดูตามข้อมูลเนี่ยคือหัวเสา ซึ่งเราจะเห็นว่านายยอนซูเนี่ยไปเป็นเวลาเล่นหน้าสามจะไปเป็น บี หลังบ่อยๆ แต่พอคิมฮีจินเล่นไม่ออกก็เรียกว่าเป็นอเนกประสงค์เหมือนกันครับ ไปเป็น เอ็ม บี แทนด้วย นะครับโมเมนี่จะกระโดดก็ถือว่าสูงครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกที่เป็นลูกแก้เนี่ย เอ็ม บี แล้วก็ตัวตัวอาจจะเป็นตัวเซตหรือบีหลังนี่รอเลยนะครับบางทีโมเมก็ติดบล็อกเหมือนกันเกือบเกือบงานเข้านะครับ คือถ้าเป็นลูกแก้นี่ก็ลำบากแต่ถ้าเป็นลูกเล่นแบบเนี้ย ถ้าเข้าเร็วก็สามารถฉีกก็คือยังมีช่องว่างระหว่างบล็อกได้ ก่อนที่สุดท้ายครับชัยชนะจะตกเป็นของไฮพาสทำสถิติไว้ที่รอบแรกชนะห้าแพ้หนึ่งเช่นเดียวกับทางเปเปอร์นะครับ ผลการแข่งขันไฮพาสเอาชนะฮุนไดสามต่อสอง ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ และ สิบเก้าต่อเจ็ด ครับ แต้มรวมครับหนึ่งร้อยสิบต่อหนึ่งร้อยสาม ส่วน top vote ก็เป็นคังโซวีเหมือนเดิมโนมาลองลงมาครับ ด้านทางฮุนไดคิมฮีจินแล้วก็จองจียุนครับผมคิมฮีจินนี่ย้ายไปทีมไหนก็จะได้ top vote ตลอดเหมือนกันถ้าได้ลงนะครับ อ่าแต้มรวมหนึ่งร้อยสิบต่อหนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์การตบ สี่สิบสามจุดแปด แล้วก็ สามสิบแปดจุดสอง ของไฮพาสก็จะดีหน่อย อ่าแล้วก็แต้มตบ เจ็ดสิบแปดต่อหกสิบห้า อันนี้ไฮพาสก็ดีก็คือในเซตที่สี่ไฮพาสชนะขาดนะครับก็ตรงนี้แหละที่ทำให้เปอร์เซ็นต์การตบมันต่างกัน การบล็อก สิบสองต่อสิบห้า เซิร์ฟ ace เท่ากันครับความผิดพลาด ฮุนไดผิดพลาด สิบห้า ไฮพาสผิดพลาด สิบแปด การขุด หนึ่งร้อยต่อเก้าสิบ รับเสิร์ฟ สี่สิบแปดต่อสี่สิบสี่ ก็พอๆกันนะครับแต่ว่าถ้าดูตามนี้เนี่ยก็คือ ทางทางไฮพาสรับลูกเยอะรับลูกน้อยกว่าแล้วก็รับได้เยอะกว่าด้วยก็เปอร์เซ็นต์ก็จะดีกว่าแต่โดยรวมแล้วก็เปอร์เซ็นต์ถือว่าสูงนะครับ เซตสำเร็จ เจ็ดสิบหกต่อหกสิบสี่ แล้วก็ มาดูการทำแต้มครับโมมาวันนี้ทำไป สามสิบสี่ คะแนนขณะที่คารีเนี่ยทำไป ยี่สิบสอง คะแนนเป็นแต้มตบ สามสิบต่อสิบเจ็ด นะครับ คังโซวีก็เสิร์ฟไปหนึ่ง ace คิมฮีจินเนี่ยสอง ส่วนการบล็อกครับคิมเซบินห้ายางโยจินสี่ การขุด สิบแปดต่อยี่สิบสอง ครับเป็นคังโซวีกับจัสติส รับเสิร์ฟครับมูนจุงวอนยี่สิบเอ็ดแล้วก็จัสติสยี่สิบเอ็ด แล้วก็การเซตครับอียุนจองสี่สิบแปดคิมดาอินห้าสิบมาดูของทางสถิติของผู้เล่นไฮพาสครับโมมาทำไปสามสิบสี่เป็นการตบสามสิบ จากหกสิบสี่คิดเป็น สี่สิบหกจุดแปดแปด อ่าถือว่าสูงเลยนะครับ แล้วก็ บล็อกได้สาม เอสได้หนึ่งครับ ส่วนโมเมธนชาครับทำไปยี่สิบคะแนนเป็นการตบสิบแปดจากสามสิบแปดถ้าพูดถึงสามคนโมเมก็เปอร์เซ็นต์ดีสุดครับ สี่สิบเจ็ดจุดสามเจ็ด แล้วก็บล็อกไปหนึ่งลูกเสิร์ฟ ace อีกหนึ่งลูกรวมเป็นยี่สิบ รับเสิร์ฟเก้าจากยี่สิบคิดเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนคังโซวีวันนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับเพราะสองเซตแรกเปอร์เซ็นต์ก็สูงเลย สิบเก้าคะแนนคิดเป็นสิบเจ็ดจากสี่สิบหก ก็ สามสิบหกจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ เสิร์ฟ ace ไปหนึ่งครับบล็อกไปอีกหนึ่งแล้วก็รับเสิร์ฟวันนี้ดีมากๆเลยนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบจากสิบแปด ที่เหลือก็ช่วยช่วยทำแต้มกันสามประสานของไฮพาร์ทคือในเกมลุกเนี่ยถ้าพูดถึงในรอบแรกเลยเกมลุกของไฮพาร์ทน่ากลัวมาก ส่วน ฮุนไดครับคารี่ทำไป สิบเจ็ด จาก สี่สิบห้า คิดเป็น สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีบล็อกหนึ่ง เอส สี่ รวมเป็น ยี่สิบสอง ครับ ด้านจองจียุนวันนี้ก็ สิบห้า จาก สี่สิบห้า คิดเป็น สามสิบสามจุดสามสาม หลังๆนี้จองจียุนก็มีเล่นไม่ออกเหมือนกันแต่ถือว่าเปอร์เซ็นต์ยังสูงอยู่ รับเสิร์ฟก็ เก้า จาก ยี่สิบสี่ คิดเป็น สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเกือบประมาณ สามสิบห้า สามสิบหก ยังโยจินครับก็ สิบเอ็ด จาก ยี่สิบห้า คิดเป็น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จัสติสวันนี้ทำดีนะครับ สิบสี่ จาก ยี่สิบเก้า เลยคิดเป็น สี่สิบแปดจุดสองแปด แล้วก็บล็อกได้อีกหนึ่งลูกรับเสิร์ฟ ยี่สิบเอ็ด จาก สี่สิบ นี่ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเหมือนกัน จากตรงนี้เนี่ยถ้าดูตามข้อมูลแบบ แบบเป๊ะๆนะครับ คุณอาทางไฮพาร์ทเนี่ยจะอยู่อันดับสองเปเปอร์จะอยู่อันดับหนึ่งโดยมีสถิติชนะห้าแพ้หนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าแต้มเนี่ยน่าจะเท่ากันด้วยแต่ว่าเซตได้เซตเสียเหมือนของเปเปอร์จะดีกว่านะครับ อ่าเพียงแต่ว่าข้อมูลตรงนี้อาจจะดูแปลกๆไปนิดนึง มันอาจจะยังไม่อัปเดตประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ